สีธงชาติอินเดียตีลังกาไตรลังการู้ยังคะมันหมายถึงอะไร สีทั้งสามสีรู้แล้วนะ นะนะคะความกล้าหาญความ เสียสละนะฮะสันติภาพ สัจจะ ศรัทธากล้าหาญนะคะสีเขียวเข้ม สมัยก่อนนะนั่นน่ะสีมันหมายถึง กลุ่มชนที่นับถือศาสนาต่างกันก่อนหน้านั้นนะก่อนหน้านั้นอย่างเช่นสีสีฝรั่งนะสีแดงสีส้มๆสีแสดเนี่ยมันจะหมายถึงพวกที่นับถือพราหมณ์ฮินดูส่วนเขียวเข้มเนี่ยจะหมายถึงอิสลาม นะคะแล้วตอนหลังก็มาเปลี่ยนสัญลักษณ์เป็นสีตามความหมายของสีนะคะหมายถึงกล้าหาญเสียสละสันติภาพ นะคะ อะไรอะสันติภาพสัจจะ ศรัทธากล้าหาญอย่างเงี้ยเป็นต้นนะสามสีอ่ะมาดูอันนี้พูดถึงไปแล้วนะคะปัจจัยที่มีอิทธิพลต่อการ เกิดอารยธรรมลุ่มแม่น้ำสินธุของอินเดียนะคะก็เนื่องมาจากสภาพภูมิประเทศที่เป็นที่ราบลุ่มแม่น้ำสินธุ นะมันก็เป็นบริเวณที่ทำให้เกิดอารยธรรมขึ้นมา กับอีกอันนึงคือลักษณะ ภูมิประเทศที่ต่างกันไปในแต่ละบริเวณนะที่แยกออกเป็นส่วนๆในแต่ละบริเวณทำให้อินเดียนั้นมีลักษณะอารยธรรมที่เป็นลักษณะเฉพาะแยกส่วนไปนะคะ แล้วก็มาดูถึง สมัยของอารยธรรมอินเดียนะก็เริ่มต้นตั้งแต่สมัย ก่อนประวัติศาสตร์นะยุคทองแดงนะยุคโลหะทองแดงของ ฮาราปากับโมเฮนโจโดโรที่สร้างของของดาวิเดียนที่สร้างเมืองฮาราปากับโมเฮนโจโดโรอันนี้เราพูดถึงไปแล้วนะคะว่าไอ้สองเมืองเนี้ย นะเป็นสิ่งที่บ่งบอกความเจริญอะไรบ้างของ ดาวิเดียนนะในช่วงระยะเวลา สองพันห้าร้อย ปีถึง หนึ่งพันห้าร้อย ปีก่อนคริสต์ศักราชนะคะแล้วหลังจากนั้นก็เสื่อมลงไป นะโดยการลุกรานของพวกอารยันนะอารยันที่เข้ามาลุกรานนะคะแล้วก็ทำให้เมืองเนี้ยถูกทิ้งไว้ให้เป็นเมืองร้างก็เป็นร่องรอยความเจริญที่เราให้ที่เราเห็นอยู่จนทุกวันนี้นะคะ อันนี้พูดไปแล้วนะ อันนี้พูดไปแล้วนะคะมาพูดถึงความเจริญของสมัย ประวัติศาสตร์นะอารยธรรมอินเดียสมัยประวัติศาสตร์นะคะอันนี้ก็พูดถึงไปแล้วใช่ไหมคะว่า ในประวัติศาสตร์นั้นจะแบ่งออกเป็นสามสมัยย่อยนะมหากาพย์จักรวรรดิแล้วก็มุสลิม ในสามสมัยย่อยเนี่ย สมัยที่อินเดียเจริญสูงสุดก็คือสมัยจักรวรรดิ นะสมัยจักรวรรดินะคะอ่า ต่อไปนะฮะสมัยมุสลิมก็คือสมัยที่มุสลิมเข้ามาแล้วก็ทำให้ อินเดีย นับถือศาสนาอิสลามในบางส่วนนะคะมีปัญหาเรื่องการขัดแย้งด้านศาสนาเกิดขึ้น อ่ะอันนี้ก็พูดถึงไปแล้วใช่ไหมคะว่าในสมัยมหากาพย์นั้น ก็จะมีการบันทึกเรื่องราวเกี่ยวกับ การต่อสู้ของชาวอารยัน นะกับดาวิเดียนการขับไล่ดาวิเดียนออกไปเรื่องของระบบวรรณะเรื่องของ ลักษณะทางด้านสังคมของคน อารยันนะในช่วงแรกที่เข้ามานะการนับถือศาสนาซึ่งแรกๆก็เป็นพุทธิปีศาจบูชาเทพเทวดาเหนือธรรมชาติและต่อมาก็พัฒนาเป็นการบูชา ตามลัทธิความเชื่อศาสนาพราหมณ์ฮินดูอันนี้เป็นเรื่องของ สมัยมหากาพย์นะคะ อ่าอันนี้ไปแล้วนะคะต่อมาเข้าสู่สมัยจักรวรรดินะคะครูพูดถึงจักรวรรดิมคธไปแล้วนะคะจักรวรรดิมคธ นะคะจักรวรรดิมคธซึ่งเป็นจักรวรรดิที่ กำเนิดพุทธศาสนาแล้วก็พุทธศาสนาสถิตอยู่ในดินแดนประเทศอินเดียนะคะทำให้อินเดียเนี่ยกลายเป็นประเทศที่เป็นแหล่งกำเนิดของศาสนามากหลายๆศาสนาด้วยกันนะไม่ว่าจะเป็นพราหมณ์ซึ่งถือว่าเป็นศาสนาแรกสุดของโลกเก่าแก่ที่สุดแล้วก็มาศาสนาพุทธซึ่งเจริญรุ่งเรืองและกำเนิดในแคว้นมคธในสมัยจักรวรรดิมคธนี่แหละอันนี้พูดถึงไปแล้วนะระหว่างพระเจ้าพิมพิสารกับพระเจ้าชาติศัตรู นะคะ อ่าชาติศัตรู อาชาติอาชาติศัตรู นะคะอ่าทีนี้สมัยมริยะอันนี้พูดไปแล้วใช่ไหมคะ ฮัลโหลฟังอยู่หรือเปล่า
ฮัลโหลค่ะใช่ค่ะ
อ่ามริยะเราพูดถึงแล้วพูดถึงพระเจ้าอโศกไปแล้วนะคะสมัยที่ เอ่ออะไรนะพุทธศาสนารุ่งเรืองแล้วก็ออกสู่ประเทศอินเดียเออออกออกนอกประเทศอินเดียไม่ได้ออกสู่ประเทศอินเดียออกสู่ดินแดนอื่นนอกประเทศอินเดีย นะเพราะว่าพระเจ้าอโศกเก่ง หลักธรรมวิชัยนะหลักธรรมวิชัยที่ใช้เป็นหลักในการปกครอง นะเน้นความสำคัญของหน้าที่ทางมนุษยธรรมของรัฐ และการใช้ศีลธรรมในการจัดระเบียบสังคมนะคะอันนี้เป็นหลักธรรมวิชัยแล้วก็ใช้หลักธรรมวิชัยนี่แหละในการ ขยายอาณาเขตนะทำให้มีอาณาเขตกว้างใหญ่ไพศาลแล้วก็มั่นคง นะและอันนี้ก็คือความเจริญของพระเจ้าอโศกนะมีหน่วยสืบราชการลับเนี่ยนะมีใบผ่านทางด้วยนะมีใบผ่านทางมีพาสปอร์ตเกิดขึ้นนะคะ อ่ะมาดูอันนี้คือความเจริญทางพุทธศาสนา นะคะ อ่าอันนี้คือสมัยพระเจ้าอโศกนะคะ อ่ะพอหลังพระเจ้าอโศกน่าจะถึงตรงนี้ไหมใช่ไหมนะก็เกิดปัญหาคือในเมืองก็ในบ้านเมืองในอินเดียเองก็เกิดการแตกแยกกัน นะเกิดการแตกแยกกันนะแล้วก็มีปัญหาการรุกรานจากภายนอก นะไม่ว่าจะเป็นภายนอกอินเดียหรือมาจากดินแดนอื่นก็คือกรีกกับเปอร์เซียนั่นเอง นะคะแต่ว่ามันมีผลดีนะการที่กรีกเปอร์เซียเข้ามาอินเดียมันมีผลดีตรงที่ว่า ตรงที่ว่าอะไรคะมันเกิดการผสมผสานอารยธรรมของอินเดียเข้ากับดินแดนอื่นนะคะไม่ว่าจะเป็นเปอร์เซียหรือกับกรีกนะที่เข้ามานะกรีกก็ผสมผสานในเรื่องเกี่ยวกับประติมากรรม เนี่ยการปั้นหรือหล่อพุทธรูปในระยะแรกจะมีการผสมของศิลปะกรีกเข้าไปด้วย นะคะกรีกที่บุกเข้ามาคืออเล็กซานเดอร์อเล็กซานเดอร์มหาราชนะคะ ส่วนเปอร์เซียก็คือดาริอัสนะหรือดาริอุสนะอันนี้เป็น King of King ของเปอร์เซียแต่จักรวรรดิเปอร์เซียที่ยิ่งใหญ่ก็คืออิหร่านในปัจจุบันดินแดนนั้น นะคะแล้วก็พวกกุสานะที่อยู่ทางตอนเหนือตะวันออกเฉียงเหนือก็บุกเข้ามาในอินเดียนะคะ อ่ะอันนี้ก็ถือว่าเป็นความเจริญที่ จากการที่ชาวต่างชาติบุกเข้ามาเอาถามหน่อย ชื่ออินเดียนักเรียนชื่ออินเดียใครเป็นคนเรียกอินเดียว่าอินเดีย ชาติไหนเป็นคนเรียกอินเดียคำว่าอินเดียมาจากใครเรียก
กรีกเหรอครับ
กรีกใช่ กรีกเรียกอินเดียอินดุสหรืออินเดียนะคะจำไว้ด้วยนะคะ นะไม่ใช่ว่าคนอินเดียเรียกตัวเองนะกรีกเรียกนะคะ อ่ะทีนี้มาถึงเรื่องศาสนาคราวที่แล้วเราพูดถึงพระเจ้ากนิษกะไปแล้วที่ครูเคยถามว่า ในช่วงการแตกแยกและรุกรานหลังสมัยพระเจ้าโศกหลังสมัยมาริยะเนี่ย จะมีการก่อตั้ง ราชวงศ์กุสานะโดยพระเจ้ากนิษกะขึ้นมานะครูก็ถามนักเรียนว่าพระเจ้ากนิษกะนั้นเกี่ยวข้องกับศักราชอย่างไรนักเรียนก็ตอบครูว่าเป็นคนตั้งอะไรนะ ตั้งอะไรนะอะไรศักราชนะ
มหาศักราช
มหาศักราชขึ้นมานะในปีพศหกสองสองนะ ก็เลยทำให้มหาศักราชเกิดหลังพุทธศักราชหกสองหนึ่งปีตัวเลขหกสองหนึ่งจึงเป็นตัวเลขที่มาเทียบเคียงกันนะคะแล้วสมัยนี้ก็เป็นสมัยที่ ศาสนาพุทธไปเผยแผ่ยังดินแดนอื่นด้วยนะไปเผยแผ่ยังดินแดนอื่นไปยังจีนไปยังทิเบตไปยังญี่ปุ่นนะคะมีการทำสังคายนาพระไตรปิฎกครั้งที่สี่ด้วยนะคะ นะในสมัยแตกแยกและรุกรานนะคะเอาต่อไปหลังจากนั้นบ้านเมืองสงบลงก็เข้าสู่สมัยคุปตะโดยพระเจ้าจันทรคุปต์ที่หนึ่งรู้สึกว่าเราจะค้างกันอยู่ถึงตรงนี้ นะคะ อ่ะมาดูพระเจ้าจันทรคุปต์ที่หนึ่งก็รวบรวมบ้านเมืองให้เป็นปึกแผ่นแล้วก็ขึ้นปกครองอินเดียอีกครั้งหนึ่ง นะตั้งราชวงศ์ขึ้นปกครองคือราชวงศ์คุปตะ นะราชวงศ์คุปตะเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะ กษัตริย์จะนับถือศาสนาพราหมณ์ นะคะทีนี้ ช่วงเวลานี้อินเดียมันจะมีสองศาสนาเกิดขึ้นทั้งพุทธทั้งพราหมณ์ นะมันขึ้นอยู่กับว่า กษัตริย์องค์นั้นเนี่ย นะถ้ากษัตริย์เป็นพุทธนะพุทธก็จะรุ่งเรืองถ้ากษัตริย์เป็นพราหมณ์พราหมณ์ก็จะรุ่งเรือง นะพุทธจะเสื่อมหรือไม่เสื่อมนั้นขึ้นอยู่กับ นโยบายในการปกครองของผู้ปกครองของกษัตริย์นะถ้ากษัตริย์องค์ไหนเหลียวแลดูแลก็จะทนุบำรุงศาสนาพุทธแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามกษัตริย์ ไม่สนใจศาสนาอื่นนอกจากศาสนาที่ตนนับถือแล้วศาสนานั้นๆก็จะถูกทำลายไปนะคะเช่นเดียวกันในสมัยคุปตะนะคะกษัตริย์เป็น เป็นเป็นพราหมณ์นะคะเมืองหลวงอยู่ที่ปาตลีบุตรนะคะเอามาดูความเจริญนะคะสมัยนี้เป็นยุคทองของอารยธรรมอินเดียนะคะเรียนสมัยคุปตะเนี่ยยุคทองของอารยธรรมอินเดีย นักเรียนช่วงเวลายุคทองของอารยธรรมอินเดียในสมัยคุปตะเนี่ยถ้าเทียบกับจีนแล้วก็คือสมัยอะไรคะ สมัยอะไรที่เป็นยุคทองของอารยธรรมจีน
เอ่อราชวงศ์ถังเหรอคะ
ใช่ถังทองเนี่ยแล้วมันถังกับราชวงศ์คุปตะมันจะมีความเจริญในระยะเวลาใกล้เคียงกันนะ ในระยะเวลาใกล้เคียงกันนะฮะเพราะฉะนั้นในสมัย ยุคทองของอารยธรรมของ อินเดียคุปตะเนี่ยจะมีลักษณะของศิลปะอินเดียเนี่ยอย่างชัดเจนเกิดขึ้นอย่างแท้จริงเกิดขึ้นในสมัยนี้ไม่ว่าจะเป็นทางด้านศิลปะวรรณกรรมวิชาการพุทธศาสนา นะคะแล้วก็การแพทย์จะเจริญรุ่งเรืองมีอะไรบ้างอ่ะมาดูทีละเรื่อง ในเรื่องของวรรณคดีนะวรรณคดีนะอินเดียก็มีวรรณคดีหลากหลายรูปแบบนะ นะมีคำเดียวประมาณ สามสี่ รูปแบบทีเดียวนะ วรรณคดีของ อินเดียที่เจริญในสมัยคุปตะนั้นนะจะเป็นวรรณคดีสันสกฤต นะเป็นวรรณคดีสันสกฤตโดยมีกวีที่มีชื่อเสียงคือการิทาส เรื่องเด่นดังคือเรื่องสกุลตลา นะสกุลตลานะสกุลตลานี่ก็น่าจะมีการ เอามาแปลเป็นไทยด้วยนะเป็นวรรณคดีวรรณกรรมของไทยด้วยเหมือนกันนะคะนะสกุลตลาจำไว้นะคะการศึกษารุ่งเรืองนะคะมีการตั้งมหาวิทยาลัยเกิดขึ้นในอินเดียมหาวิทยาลัยที่สำคัญที่เกิดขึ้นในยุคนี้ก็คือนารันทาพาราณสีอาชันตะ นะเป็นมหาวิทยาลัยโบราณซึ่งปัจจุบันก็ยังอยู่นะ อย่างนารันทาเนี่ยเขาจะเป็นมหาวิทยาลัยที่ สอนเกี่ยวกับพุทธศาสนานะเน้นไปทางด้านพุทธศาสนา นะนั้นนักเรียนจะสังเกตเห็นได้ว่าพระเราหรือแม้กระทั่ง คนไทยที่สนใจพุทธศาสนาก็จะไปเรียนต่อพุทธศาสนาที่อินเดียก็จะไปที่นารันทา นะคะมหาวิทยาลัยพาราณสีก็มหาวิทยาลัยเก่าแก่ของของอินเดียนะคะ ต่อไปมีความเจริญในเรื่องการทำสบู่และซีเมนต์ สบู่ของอินเดียนะคะอินเดียนะในสมัยคุปตะมีการทำมีการทำซีเมนต์เกิดขึ้นแล้ว นะคะอ๋อตอนหลังอาหรับเข้ามาในอินเดียอาหรับก็เอาไปเผยแพร่ยังยุโรป นะคะแล้วนี่ใครเคยใช้สบู่อินเดียบ้าง มีใครเคยใช้สบู่อินเดียบ้าง ปัจจุบันนี้มีสบู่อินเดียเข้ามาขายในประเทศไทยอ่ะยี่ห้ออะไร ใครรู้บ้าง หอมนะสบู่อินเดียเนี่ยใครเคยใช้ อินเดียเมืองร้อนนะบ้านเราเนี่ยใช้สบู่อินเดียก็ดีนะแบคทีเรียเยอะ กำจัดแบคทีเรียได้ดีใครเคยใช้สบู่อินเดียเร็ว รู้จักรู้จักซินทอลไหมซินทอลสบู่ซินทอล สบู่ที่ก้อนเล็กๆสีกระดาษสีแดงแต่ข้างในจะเป็นสีเขียวอันนี้เป็นสบู่ที่มาจากเมือง มุมไบของอินเดียมั้ง นะนี่ไปดูนะหอมนะลองไปซื้อใช้ดูนะเนี่ยอินเดียเขาทำได้ในสมัยคุปตะ นะคะ ต่อไปการแพทย์เจริญโดยเฉพาะเรื่องการผ่าตัดนะเขาบอกว่าผ่าตัดอินเดียเนี่ยมีเทคนิควิทยาการรักษาที่สูงนะสมัยโบราณเขาบอกว่าไอ้ช่วงที่กรีกเข้ามาเนี่ย นะเขาบอกว่าบางทีคนกรีกเนี่ยบางทีเขามารักษากันในประเทศอินเดียนะมาทำการผ่าตัดที่ประเทศอินเดียในยุคนี้นะคะการแพทย์อินเดียค่อนข้างเจริญ นะคะ ต่อไปเรื่องของศาสนานะเรื่องของศาสนานะศาสนาพราหมณ์รุ่งเรืองนักเรียน นะเพราะว่ากษัตริย์เองก็นับถือศาสนาพราหมณ์ในขณะเดียวกันก็ทนุบำรุงศาสนาอื่นเช่นเดียวกัน คุปตะเนี่ย พระเจ้าจันทรคุปที่หนึ่งเนี่ยส่งเสริมพุทธศาสนานะคะมีศูนย์กลางความเจริญอยู่ที่ซันจี นะต่อมาในสมัยพระเจ้าสมุทรคุปที่สองก็อนุญาตให้ชาวลังกาเนี่ยสร้างวัดได้ นะวัดได้สร้างวัดได้นะคะต่อไปมาถึงสมัยพระเจ้าจันทรุปจันทรคุปที่สองเนี่ยหลวงจีนฟาเหียนก็เดินทางจากอินเดียมาเอาพระไตรปิฎกไปเผยแพร่ที่ประเทศจีนด้วย นะคะเพราะนั้นก็ถือว่าพุทธศาสนาในสมัยนี้ค่อนข้างเจริญ นะคะทีนี้ อินเดีย หลังจากสมัยคุปตะนะหลังจากสมัยคุปตะนักเรียนความเจริญทางด้านศิลปะวัฒนธรรมอินเดียในเรื่องต่างๆนั้นเดี๋ยวเราจะได้เรียนกันอีกครั้งหนึ่ง นะเดี๋ยวเราจะได้เรียนอีกครั้งหนึ่งในสมัย ศิลปวิทยาการของอินเดียซึ่งมีเยอะพอสมควรนะคะเราจะพูดถึงไอ้ความเจริญต่างๆได้ว่าจะเรื่องจิตรกรรมวรรณกรรมอะไรต่างๆเนี่ยในในหัวข้อท้ายๆนะคะซึ่งมีเยอะนะคะ ต่อไปหลังจากนั้นนะอินเดียก็เข้าสู่สมัยหลังคุปตะซึ่งมีความแตกแยกนะเกิดการลุกราน นะเกิดการลุกรานเข้ามาจากชนต่างชาติเข้ามานะที่อยู่ทางตอนเหนือบ้างนะคะแล้วก็มาเกิดการแย่งชิงอำนาจกันเองภายใน ภายใน ภายในอาณาจักรภายในประเทศอินเดียนะแย่งกันเป็นใหญ่ตั้งราชวงศ์เล็กๆนะกระจายกันทั่วประเทศอินเดียนะคะช่วงเวลาหลังคุปตะเนี่ยถ้าเราจะเปรียบเทียบกับ จีนเนี่ยก็หมายถึงช่วงเวลาที่เรียกว่ายุคห้าราชวงศ์สิบรัฐของจีนที่มีการตั้งตัวเป็นใหญ่ตั้งราชวงศ์เล็กๆน้อยๆขึ้นมาปกครอง นะอินเดียก็เช่นกัน นะคะทีนี้มันก็มีผลว่าไอ้พวกที่เข้ามานั้นเนี่ยนะเป็นพราหมณ์เคร่งครัดนะก็เข้ามาเข้ามาในอินเดียแล้วก็ทำไมคะ พุทธศาสนาเราเสื่อมเพราะพวกนี้เข้ามาแล้วทำลายพุทธนะทำลายพุทธนะคะอ้าวต่อไปอันนี้คือสภาพทั่วไปหลังจากที่ หลังหลังสมัยคุปตะนะหมดสมัยคุปตะแล้วเกิดความแตกแยกนะฮะในอินเดียนะมีราชวงศ์เล็กน้อย แย่งกันเป็นใหญ่แล้วก็มีศาสนาพราหมณ์ค่อนข้างรุ่งเรืองพุทธถูกทำลายนะคะ ทีนี้อาณาจักรที่สำคัญที่เกิดขึ้นในช่วงเวลาหลังคุปตะของอินเดียนะคะก็มีอาณาจักรปาลวะ นี่ก็นับถือพราหมณ์นะนับถือพราหมณ์แล้วก็ไม่สนใจศาสนาอื่นพุทธเชนก็ถูกทำลายไป ต่อไปอาณาจักรโจระนะอาณาจักรโจระอันนี้ก็อยู่ทางตอนใต้นะศูนย์กลางอยู่ที่เมืองทมิฬนาดู นะจะพูดภาษาทมิฬพวกนี้ก็นับถือศาสนาพราหมณ์ นะคะแล้วในสมัยอาณาจักรโจระเนี่ยนะก็เป็นสมัยที่ศาสนาพราหมณ์เนี่ยเผยแผ่ไปยังดินแดนตะวันออกเฉียงใต้นะไปยังอะไรคะอินโดนีเซียไปยังพม่าไปยังมาลายู นะคะเพราะนั้น พราหมณ์ก็ไปรุ่งเรืองอยู่ในดินแดนต่างๆอย่างอินโดนีเซียอย่างเงี้ย ในอินโดนีเซียก็มีประชากรส่วนหนึ่งนะนับถือศาสนาพราหมณ์นักเรียนว่าประชากรที่นับถือศาสนาพราหมณ์ของอินเดียจะอยู่กันบริเวณไหนของประเทศอินโดนีเซียเกาะไหนคะ ใครตอบครูได้เกาะไหน เกาะไหน เกาะไหน เกาะบาหลีนักเรียนเกาะบาหลีเกาะดังของอินโดนีเซียเนี่ยคนเขานับถือพราหมณ์นะพราหมณ์ฮินดูนะ นะบาหลีเมื่อก่อนนี้เป็นเกาะที่ มีวัฒนธรรมดั้งเดิมนะนะมีวัฒนธรรมดั้งเดิมปัจจุบันนี้มันก็เจริญขึ้นแล้ว นะคะ นะมาลายูก็ส่วนหนึ่งก็นับถือพราหมณ์ฮินดูนะคะส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะแต่ส่วนใหญ่เขาก็เป็นอิสลาม นะพวกพ่อค้าอะไรพวกนี้ก็เอาพราหมณ์ฮินดูไปเผยแพร่ นะคะสมัยอาณาจักรโจระเนี่ยมีการสร้างเทวสถานขนาดใหญ่ที่เรียกว่าโคปุระ โคปุระนักเรียนสถานที่ทางศาสนา นะหรือเรียกว่าศาสนสถานของอินเดียเนี่ยเขาเรียกว่าเทวสถาน นะที่เรียกว่าเทวสถาน นะเทวสถานหรือโบสถ์พราหมณ์บ้านเราเรียกโบสถ์พราหมณ์นะใหญ่ที่สุดของอินเดียก็คือโคปุระสร้างในสมัยอาณาจักรโจระนะคะหลังจากนั้นปรากฏว่านะกษัตริย์ อาณาจักรอินเดียนะฮะกษัตริย์ก็เริ่มเสื่อมลงกษัตริย์อ่อนแอนะฮะอาณาจักรก็เริ่มเสื่อมลงเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะก็เลยทำให้ถูกลุกลาน นะถูกลุกลาน นะถูกลุกลาน นะคะถูกลุกลานจากพวกมุสลิมเพราะนั้นมันก็เลยเข้าสู่สมัยมุสลิมประมาณปลายคริสตวรรษที่สิบถึงคริสตวรรษที่สิบเก้า ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่อินเดียจะมีปัญหาเรื่องความแตกแยกทางด้านการนับถือศาสนาเพราะว่ามุสลิมหรือพวกเติร์กเนี่ยบุกเข้ามาแล้วก็ยึดครองประเทศอินเดียแล้วก็ปกครองอินเดีย นะตั้งราชวงศ์ขึ้นปกครองก็คือเอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะสมัยสุลต่านแห่งเดลีหรือราชวงศ์ที่สุลต่านปกครองมีสุลต่านปกครองมีเมืองหลวงอยู่ที่เดลีเขาเรียกว่าสมัยสุลต่านแห่งเดลี นะคะอันนี้คือช่วงเวลานี้นะคะสมัยมุสลิมก็คือสมัยที่มุสลิมเข้ามาปกครองนะคะทีนี้เมื่อมุสลิมสามารถยึดดินแดนประเทศอินเดียได้นะเกิดจากความแตกแยกกันเองของคนอินเดียนั่นแหละ นะคะตั้งเป็นรัฐเล็กรัฐน้อยอะไรต่างๆเนี่ยนะคะ เมื่อมุสลิมเติร์กสามารถยึดครองอินเดียได้แล้วนะก็ตั้งตนเป็นใหญ่ปกครองอินเดียเป็นกษัตริย์ นะเป็นกษัตริย์ตำแหน่งคือสุลต่าน นะเพราะว่านับถือศาสนาอิสลามเมืองหลวงอยู่ที่เดลีนะคะทีนี้เมื่อได้ปกครองอินเดียนะอินเดียมีกษัตริย์เป็นสุลต่านแล้วนี่นะคะก็ทำยังไงล่ะบังคับให้ชาวอินเดียนับถือศาสนาอิสลาม นะบังคับให้ชาวอินเดียนับถือศาสนาโดยประกาศว่า อิสลามเป็นศาสนาประจำชาติของอินเดีย มันเกิดอะไรขึ้นนะคะ นะคะศาสนาพราหมณ์ ศาสนาพุทธถูกทำลายค่ะ นะคะวัดวาอารามมหาวิทยาลัยของพุทธศาสนา นะถูกพวกมุสลิมทำลายเทวสถานหลายแห่งถูกพวกมุสลิมทำลาย เพื่อที่จะบังคับให้คนอินเดียหันมานับถือศาสนาอิสลามอันนี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น นะคะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น นะคะนอกจากนั้นยังริดรอนสิทธิเสรีภาพด้วยนะนอกจากบังคับแล้วเนี่ยในเรื่องการดำรงชีวิตนะคะปรากฏว่าสุลต่านแห่งเดลีมีการบังคับใช้ กฎหมายที่เรียกว่า กฎหมายภาษีจิสยานะเป็นภาษีที่เป็นกฎหมายในเรื่องการเก็บภาษีที่เรียกว่าภาษีจิสยา ภาษีจิสยาเป็นภาษีที่เก็บ จากคนที่ไม่ได้นับถือศาสนาอิสลาม นะใครที่ไม่ได้นับถือศาสนาอิสลามจะถูกเรียกเก็บภาษีในอัตราที่สูง นะ นะใครที่นับถืออิสลามก็จะได้รับการยกเว้นอันนี้ถือว่าเป็น กฎหมายที่ไม่เป็นธรรมนะที่สร้างความเกลียดชังให้กับชาวพราหมณ์ฮินดูอย่างมากเพราะว่าถูกบังคับนะแต่เขาไม่ยอมนะเพราะความฮินดูเนี่ยไม่ยอมมากนะคะมันก็เลยทำให้เกิดความแตกแยกนะเกิดแตกแยกเกิดขึ้นในหมู่คนอินเดียเพราะว่าคนอินเดียที่ประเภท หนึ่งที่เขานับถือพราหมณ์ฮินดูอยู่เขาก็จะไม่ยอมเปลี่ยนแต่อีกประเภทหนึ่งทำไมคะถูกบังคับก็อาจจะเปลี่ยนเพราะว่าแม้กระทั่งการรับราชการเนี่ยถ้าไม่เป็นฮินดูเออถ้าไม่เป็นอิสลามเขาก็ไม่ให้ไม่ให้เข้ารับราชการไม่ให้ทำงานไม่ให้มีบทบาทเลยเลย นะถูกเหยียดหยามภาษีก็ก็ก็เก็บแพงอย่างเงี้ยเป็นต้น นะมันก็เลยทำให้เกิดความแตกแยกทางศาสนาคนฮินดูก็เกลียดพวกมุสลิม นะคะแล้วก็เลยทำให้เกิดความแตกแยกทางศาสนาเรื่อยมาตั้งแต่บัดนั้นจนกระทั่ง นานทีเดียวนะคะของอินเดียนะคะ พุทธก็ถูกทำลายเขาบอกว่าศาสนาพุทธถูกทำลายมากจน ในสมัยนั้นนะเกือบจะเลือนลางไปจากประเทศอินเดียด้วยซ้ำนะคะพุทธเนี่ยจางหายไปจากประเทศอินเดียในช่วงที่ อิสลามหรือมุสลิมเข้ามาปกครองนะ เพราะมันไม่สนใจใดๆทั้งสิ้นมันบังคับคนให้หันไปนับถือ ให้ไปนับถืออิสลามอย่างเดียวนะคะอ้าวต่อมานะคะความแตกแยกในศาสนาระหว่างพราหมณ์ฮินดูกับอิสลามหรือมุสลิมมันก็เลยนำไปสู่การเกิดศาสนาใหม่นั่นคือศาสนาซิก นะคะศาสนาซิกเกิดขึ้นมาจากการผสมระหว่างความเชื่อในศาสนาพราหมณ์บวกเข้ากับศาสนาอิสลามเข้าด้วยกันโดยคุรุนานัก นะ นะเดิมทีเดียวเนี่ยคุรุนานักเนี่ยเขานับถือศาสนาพราหมณ์แต่เมื่อเหตุการณ์บ้านเมืองมัน วุ่นวายเกิดความแตกแยกทางศาสนาคุรุนานักก็เลยเอาศาสนาพราหมณ์หลักการของศาสนาพราหมณ์มาผสมกับหลักการของศาสนาอิสลาม นะคะเกิดเป็นศาสนาใหม่คือศาสนาซิก นะแล้วก็กลายเป็นศาสนาที่คนอินเดียส่วนใหญ่นับถือนะเออไม่ใช่คนอินเดียส่วนใหญ่คนอินเดียบางส่วนนับถืออยู่จนกระทั่งทุกวันนี้ นะคะมีศูนย์กลางความเจริญอยู่ที่ปัญจาบ นะนั่นเองคนอินเดียเขาเป็นพราหมณ์ฮินดูนะส่วนใหญ่ นะบางส่วนก็หันมานับถือซิกคือไม่รู้จะนับถืออะไรอ่าพราหมณ์ฮินดูก็อยู่ไม่ได้นะเป็นอิสลามก็ไม่เอานะก็เลยเอามาครึ่งๆเลยเป็นซิกไปเลยนะซิกแขกซิก นะบ้านเรามีแขกซิกเยอะนะอินเดียที่เป็นซิกอ่ะส่วนใหญ่อินเดียที่โพกหัว นะอินเดียโพกหัวเนี่ยจะเป็นซิกหรือถ้าผู้หญิงก็มีอะไรนะมีเครื่องหมายตรงกลางอุณโลมเนี่ยตรงเนี้ยนะอันนี้พวกนี้ซิกนะก็พวกนี้ก็กระจายอยู่ไปในภูมิภาคต่างๆของโลกนะเกิดขึ้นในช่วงเวลานี้ศาสนาซิก เพราะฉะนั้นตอนนี้อินเดียมีสามศาสนาเกิดขึ้นละเป็นแหล่งกำเนิดสามสามศาสนาแล้วนะทั้งพราหมณ์ทั้งพุทธทั้งซิกเกิดขึ้นนะคุรุนานักเป็นศาสดานะคะผสมระหว่างพราหมณ์ฮินดูกับ อิสลามเข้าด้วยกันนะเอาหลักธรรมคำสอนมาผสมกันนะคะเอาต่อมา พอมาถึงคริสตศตวรรษที่สิบหก นะคะพอถึงคริสตศตวรรษที่หกก็มีกษัตริย์องค์ใหม่ ขึ้นปกครองอินเดียก็คือกษัตริย์ที่ชื่อว่าพระเจ้าอักบา อักบา the Great นะอักบามหาราชนะกษัตริย์ที่มีชื่อเสียงมากเพราะอะไรคะสร้างความสงบสุขให้กับชาว อินเดีย นะสงบสุขยังไงเขาให้เสรีภาพในการนับถือศาสนา เขาบอกว่าตัวอักบาเองเนี่ยนะคะก็แต่งงานกับผู้หญิงที่นับถือศาสนาฮินดูนะพราหมณ์ฮินดูนะคะ นะคะเพราะฉะนั้นเขาก็เลยทำไมคะสร้างความเป็นธรรมให้เกิดขึ้นในศาสนานะก็โดยให้เสรีภาพในการนับถือศาสนา นะคะแล้วก็ให้สิทธิเสรีภาพแก่ชาวฮินดูในทุกเรื่องนะใครเป็นพราหมณ์ฮินดูก็สามารถเข้ารับราชการได้ ยกเลิกการเก็บภาษีจิสยานะภาษีจิสยาที่เป็นภาษีที่เก็บไม่เป็นธรรมนะก็ยกเลิกไป นะฮินดูรับราชการได้อันนี้ก็ถือว่าสังคมอินเดียก็กลับมาสงบสุขอีกครั้งหนึ่ง นะคะอ่ะ เขาบอกว่าการแพร่เข้ามาของศาสนาอิสลามในช่วงเวลานี้ทำให้ศาสนาอิสลามเนี่ยยังรากลึกอยู่ในประเทศอินเดียจนกระทั่งทุกวันนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งบริเวณที่เป็นประเทศปากีสถานมีคนนับถือศาสนาอิสลามจนกลายเป็นศาสนาประจำชาติของปากีสถานเลยในปัจจุบันนะคะทีนี้ ถึงแม้ว่าอักบาร์เนี่ยนะคะอักบาร์เนี่ยจะให้เสรีภาพให้ความเสมอภาคแก่ประชาชนชาวอินเดียในการนับถือศาสนาแต่ว่าก็ไม่สามารถทำให้ชาวพราหมณ์ฮินดูเนี่ยหันมายอมรับนับถือศาสนาอิสลาม เขากลับกลายเป็นพราหมณ์ฮินดูที่เคร่งครัดเพราะเขากลับมีความเชื่อว่าถ้าเขาปฏิบัติตามวรรณะของตัวเองอย่างเคร่งครัดแล้วเนี่ยเขาอาจจะได้ไปเกิดในวรรณะที่สูงกว่าเมื่อตายไปแล้ว อันนี้เป็นความเชื่อของชาวพราหมณ์ฮินดู นะเขาก็ยังคงฝังรากลึกอยู่กับหลักการหลักปฏิบัติของศาสนาพราหมณ์ฮินดูอยู่ นะคะแล้วก็ยังกลายเป็นศาสนาที่คนอินเดียนับถือมากจนกระทั่งทุกวันนี้ นะพราหมณ์ฮินดูนะคะเอาต่อมาหลังจากอักบาเสียชีวิตสิ้นพระชนม์ไปแล้วนะคะก็มีกษัตริย์องค์ต่อๆมาขึ้นครองราชย์อย่างเช่น กษัตริย์ที่ชื่อว่าชาเจฮาน นะชาเจฮานนะชาเจฮานก็คือผู้สร้างทัชมาฮาลนี่แหละ นะให้พระนางมุมตัสมาฮาลนะเพื่อเป็นสัญลักษณ์แห่งความรักเนี่ยนะคะ นะนะคะใครเขาบอกว่าถ้าไปอินเดียไม่ไปถึงทัชมาฮาลนี่ไปไม่ถึงอินเดียนะคะเป็นหินอ่อนสีชมพู นะคะอ่ะมาดูชาเจฮาน เป็นกษัตริย์ที่เคร่งครัดมากเคร่งครัดในอิสลามนะเคร่งครัดในอิสลาม นะพอขึ้นปกครองเนี่ยทำไมคะ ยกเลิกนโยบายให้เสรีภาพในการนับถือศาสนาเลย นะเกิดอะไรขึ้นล่ะ ความไม่เป็นธรรม ความไม่สงบภาษีจิสยาก็กลับกลับเอามาใช้อีกนะ นะคะและบังคับให้ศาสนาอิสลามเป็นศาสนาประจำชาติด้วย นั้นความแตกแยกในศาสนาก็เกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งในประเทศอินเดีย นะอินเดียก็ไม่ชอบชาเจฮานเนี่ยคนอินเดียไม่ชอบนะคะแล้วยิ่งไปกว่านั้น นะคะต่อมามาถึงสมัยออรังเซบ ก็มีนโยบายในการกดขี่พวกที่นับถือศาสนาพราหมณ์ฮินดู นะใครเป็นพราหมณ์ฮินดูนี่ถูกปลดออกหมดเลยนะศาสนาพราหมณ์ฮินดูถูกทำลายภาษีกิสยาก็นำมาเก็บใหม่มันก็เลยสร้างความไม่พอใจให้กับ พวกชาวฮินดูพวกนี้ก็เลยก่อกบฏเดินขบวนประท้วงนะก็ต้องมีการปราบปรามอย่างรุนแรงเกิดขึ้น นะคะปราบปรามอย่างรุนแรงเกิดขึ้นนะคะปรากฏว่า ในช่วงเวลานี้อินเดียมันค่อนข้างอ่อนแอนะเกิดจากความแตกแยกทางศาสนาพวกพราหมณ์ฮินดูมันก็ไม่พอใจกษัตริย์ออรังเซบ มันเป็นจังหวะเดียวกับที่พระนางเจ้าวิกตอเรียของอังกฤษ นะคะ แผ่อิทธิพลเข้ามาอย่างเอเชีย นะแผ่อิทธิพลเข้ามาอย่างเอเชียและดินแดนแรกที่เข้ามาก็คืออังกฤษนั่นแหละไอ้ขอโทษอินเดียนั่นแหละอังกฤษเข้ามาอินเดีย นะอ่าอินเดียอยู่ในสภาพที่แตกแยกก็เลยทำให้พระนางเจ้าวิกตอเรียสามารถยึดครองอินเดียได้เป็นเมืองขึ้นได้สำเร็จนะคะ นะอินเดียก็เลยตกเป็นอาณานิคมของอังกฤษตั้งแต่นั้นเป็นต้นมานะอินเดียก็ตกเป็นเมืองขึ้นของอังกฤษตั้งแต่นั้นเป็นต้นมานะคะ นักเรียนนักเรียนเอ่อ อังกฤษเนี่ยหลังจากได้ได้อินเดียแล้วเนี่ยนะคะอังกฤษหลังจากได้อินเดียแล้วเนี่ย นะได้ก่อนที่มันจะไปจีนนะมันก็เอาฝิ่นที่อยู่ในอินเดียนี่แหละไปขายที่จีน <laughs> ไปขายที่จีนก็เลยต้องไปทำสงครามฝิ่นกับจีนนะหลังจากที่มันได้อินเดียแล้วเนี่ยนะคะ อ้าวต่อไปนะคะอ่านะคะก็ยึดครองอินเดียเป็นเมืองขึ้นได้สำเร็จนะคะก็ ก็ก็ปกครองอินเดียแต่ว่าอังกฤษเนี่ยเป็นชาติที่ปกครองเมืองไหนก็สร้างความเจริญนะเขาไม่ค่อยได้ไม่ค่อยได้กดขี่เท่าไหร่นะคะไม่ค่อยได้กดขี่เท่าไหร่นะปกครองมาเรื่อยเพราะคนอินเดียเองก็ในสภาพที่ย่ำแย่ก็ต้องยอมรับสภาพการเป็นเมืองขึ้นของอังกฤษนะจนกระทั่งหลังสงครามโลกครั้งที่สองจบลง นะคะในปีหนึ่งเก้าสี่เจ็ด สงครามโลกครั้งที่สองจบลงในปีหนึ่งเก้าสี่ห้า หนึ่งเก้าสี่เจ็ดมหาตมะคานธีนะก็เป็นผู้นำในการที่จะเรียกร้องเอกราชให้กับอินเดียโดยใช้วิธีการอหิงสานะไม่เบียดเบียนแล้วก็วิชาการวิธีการสัตยเคราะห์คือไม่เสียเลือดเนื้อ นะคะอันนี้ก็เป็นเรื่องของอินเดียนะในช่วงหลังนะช่วงหลังที่ ตกเป็นเมืองขึ้นของอังกฤษอ่าอันนี้คือมหาตมะคานธี นะใครไม่รู้จักคนนี้นี่ ไม่ได้นะคนนี้นี่คนดังนะคะดูแว่นตาแว่นตา แว่นตานะเมื่อก่อนนี่แว่นตาอันนี้ก็ก็นิยมนะแว่นตานี้เป็นที่นิยมก็อีกคนหนึ่งแว่นตาที่ใส่แว่นตานี้ใครนะชาลีชิปปินเหรอ นะชาลีชิปปินเออนั่นนะคะ นะคะอันนี้ดูนะคะอันนี้คือมหาตมะคานธีนะผู้นำในการเรียกร้องเอกราช และอหิงสาเนี่ยเพราะนั้นเวลาในการเรียกร้องเอกราชไม่ว่าหรือเวลาในการที่เราเดินขบวนหรือเรียกร้องอะไรทางด้านการเมืองเนี่ยนะทางด้านการเมืองเนี่ยเขาจะนิยมใช้คำว่ายึดหลักอหิงสาคือไม่เบียดเบียนเช่นอดข้าวประท้วงอะไรอย่างเงี้ยนะหรือทำให้ไม่เสียเลือดเนื้อเนี่ยเขาก็เอาหลักการมาจากมหาตมะนี่แหละนะหลักการมหาตมะนี่แหละอหิงสา นะคะ อ้าวต่อมา หลังจากได้รับเอกราชแล้วก็จัดการปกครองในรูปแบบประชาธิปไตยก็มีการเลือกตั้งนะผู้นำคนแรกก็คือเยาวหราลเนรู นะเยาวหราลเนรูก็เป็น ผู้นำอินเดียภายใต้การปกครองในรูปแบบประชาธิปไตย นะและหลังจากนั้นก็จะมีเหตุการณ์บ้านเมืองเกิดขึ้นเกิดปัญหาความวุ่นวายเกิดการแตกแยกเป็นประเทศปากีสถานอะไรต่างๆนะตามมานะจนปัจจุบันนี้อินเดียกับปากีสถานก็ยังไม่ก็ยังมีปัญหากันอยู่นะเลิกเลิกเลิกมีปัญหาเรื่องเรื่องศาสนาแต่ยังมีปัญหาเรื่องดินแดน นะแคว้นแคชเมียร์แคว้นอะไรต่างๆนั่นนะยังยังสู้กันอยู่ตอนนี้ยังรบกันอยู่นะคะ อ่ะโอเคทั้งหมดนั้นเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ ประเทศอินเดีย นะคะในช่วงเวลาต่างๆความเจริญต่างๆต่อไปมันจะเป็นการพูดเอ่อเป็นเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับศิลปะวัฒนธรรมของอินเดีย นะเป็นเรื่องเกี่ยวกับศิลปะวัฒนธรรมของอินเดียนะว่า อินเดียเนี่ยนะมีความเจริญมีอารยธรรมทางด้านศิลปวัฒนธรรมซึ่งมีอิทธิพลต่อวิถีการดำเนินชีวิตของประเทศต่างๆในโลกโดยเฉพาะยิ่งในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เหล่านั้นในเรื่องใดบ้าง นะคะ อันนั้นในชั่วโมงนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนดีไหม นะคะเอาไว้ก่อนดีไหมเพราะว่าเดี๋ยวขึ้นไปแล้วมันก็ยังไม่จบ นะคะเอาค้างไว้แค่นี้ก่อนดีไหมคะหรือจะเรียนต่อ
ดี ดีครับดีครับ
อีกสิบกว่านาทีนะเดี๋ยวไปเตรียมตัวสอบนะคะแล้วเดี๋ยวครูจะได้ส่ง ส่งอะไรนะส่ง PowerPoint กับส่งงานไปให้นะคะ อ่ะคนที่ยังไม่มาคาบนี้คือใคร เอ่ออติรุธเข้ามาหรือยังอติรุธ อติรุธเข้ามาหรือยังอติรุธคนเดียว อติรุธ ใครเห็นอติรุธบ้าง แค่ขาดอติรุธคนเดียวนะคะขาด
เอ่ออาจารย์ครับอติรุธเขายกมือแล้วก็พิมพ์มาในแชทแล้วครับว่ามาแล้ว
อ่า โอเค อติรุธอย่าลืมส่งงานคุณนะสามสี่นะยังไม่ส่งนะคะส่งให้ครบเดี๋ยวมันจะมีภาระงานเยอะแยะมากมายแล้วต่อไปนี้แต่ละวิชาจะมีการสอบเกิดขึ้น จะมีการสอบเกิดขึ้นเพราะนั้นถ้า ค้างงานงานก็ต้องทำ การบ้านก็ต้องทำสอบก็ต้องดูหนังสือและยังจะต้องเตรียมตัวสอบเรียนต่ออีกนะจะเป็นภาระที่หนักหนา อย่าค้างงานนะคะอ้าวโอเคแค่นี้สำหรับชั่วโมงนี้นะคะสวัสดีทุกคนนะคะเจอกันพรุ่งนี้เที่ยงนะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ